อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA Online นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม แอด Max เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมีกิจกรรม Free Running เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมออกกำลังกายยามเช้านะครับผมโอเค หลังจากตื่นมาแล้วก็ต้องมาออกกำลังกายนะครับผมหลังจากสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้ว หรือว่าจะคุ้ยขยะนั่นเองโอเค สนามนี้เป็นสนามเอ่อเรียกได้ว่าเป็นสนาม เอ่อวอร์มสนามวอร์มนะครับ คือก็แค่วอร์มวอร์มอ่ะไม่ได้มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ซึ่งคนที่ถึงเส้นชัยเนี่ยก็ มีมากมายนะครับผมในด่านนี้เนี่ย เรียกได้ว่าง่ายมาก คุณสามารถที่จะดูผมรอบเดียวแล้วก็ ทำได้เลยแบบง่ายๆนะ อ่า เมื่อกี้ผมโดดตกลงมาผมจะขึ้น จะขึ้นไปแก้ตัว อ่ะ ก็ต้องโดดขึ้นตรงนี้ก่อน เอ้าเฮ้ยเฮ้ยไม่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 อู้ชิต เอาใหม่นะครับผมเมื่อกี้ เมื่อกี้โดดผิดโดดผิดนิดนึง โอเคเดี๋ยวมาโชว์แบบรอบเดียวผ่านเลยละกันนะแบบแบบไม่ต้องรอนานนะครับแบบรอบเดียวสามารถที่จะผ่านได้อ่าโดดอย่างนั้นจะจบดีครับนี่ครับโดดตรงนี้นะครับดูไว้นะครับเนี่ยเราสามารถที่จะกระโดดข้ามผ่านจุดจุดนี้ได้ง่ายๆเลยถ้าคุณรู้จักจังหวะนะครับ ถ้าและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณผ่านไม่ได้คือผู้คนฝูง people มากมายนะครับ คือมันจะติดหรือเบียดให้คุณตกได้นะครับอันนี้ก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เราผ่านไม่ได้ อ่าใช่อุปสรรคจะมีสองแบบมีแบบผู้เล่นมาเบียดมาต่อยให้เราตกแล้วก็แบบที่เรากำลังกระโดดสู้กับตัวเองอยู่นะครับ แล้วสู้กับคนอื่นก็คือการฝ่าคนอื่นไปอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีเบียดเบียดเบียนกันเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยถ้าคุณต้องโดดขึ้นตรงนี้ให้ได้ก่อนต่อไปจังหวะนี้ต้องโดดตรงตรงนี้ครับตรงไม้เนี่ยสังเกตเนี่ยสังเกตตรงนี้เราก็กระโดดขึ้นไม่งั้นมันโดดขึ้นไม่ได้โดดเป็นชั่วโมงก็โดดไม่ได้ครับ ผมโดดครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมโดดนานมาก แต่เมื่อเรารู้จุดมันหรือว่ารู้จุดคล้ายๆว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์อะไรสักอย่างนะครับเราตรงนี้เราสามารถเดินผ่านได้นะเป็นสะพานล่องหนนะครับผม โอเคเป็นสะพานหลอกนะตรงนี้ถ้าเกิดคุณอยากเซฟให้ปลอดภัยคุณวิ่งมาสูงที่สุดเลย อ่าแล้วก็วิ่งให้เร็วที่สุดแล้วก็กระโดดตรงกลางตรงกลางแท่นเหล็ก นะครับตรงนี้แนะนำให้กระโดดข้าม เนี่ยครับก็จะมีคนถึงเส้นชัยมากมายนะครับเพราะว่าเป็นด่านที่เรียบง่าย นะก็ไม่ได้ยากอะไรที่หนึ่งด้วยอู้เหมือนเขาจะภาคภูมิใจมาก อ่ะผมต้องใส่ชุดอาถังครับ อ่าแล้วก็สวมหมวกด้วยนะ ลองใส่หมวกอื่นดูบ้างนะหมวกที่ใส่แต่หมวกเดิมๆทุกคลิปเลยนะ หาลองเป็นหมวกแบบ อ่าหมวกวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเนี่ย งอ อาถังอาถังเฟ้ยอาถังเฟ้ย อย่าเฮ้ยแกนี่แม่งทำอะไรโอ้แย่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 มาก ที่เท่าไหร่ พี่มาที่เท่าไหร่ ไม่รู้จำไม่ได้โอ้โหควงสวิงปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บมอ เขาชื่อว่าอย่ายิงกูเขาคานมาแล้วปั๊บปั๊บเซ็กซี่ไหมล่ะแหกขาฟูฟ้าบ กลิ้งกลิ้งวิดพื้นสองทีปั๊บปั๊บว้า โอ้ฟลิปบลิงบลิงบลิงปั๊บปุ๊บอ่า นี่คือ โอ้ตือดือดือดือตือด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 ือตึกตึกตึก ตือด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 ือ ตือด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 ือใครสนใจอาเบะคนนี้บ้างครับเขาบอกโอ้แย่มาก นะครับผมเอาเอาเอาอย่าล่วงลงไปดิโอ้โห ทำไมมันมันมันโอ้โห โอ้โห โอ้เปิดงานแล้วโอ้โห มีคนเปิดงานแล้วเมื่อกี้โอ้โห จิมหาย อย่าอย่าอย่า ต่อแถวต่อแถว ต่อแถว ต่อแถวรับของ อ่าตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ โอเคปิดกิจกรรมนะครับผม อ่า แจกรางวัลเลยเนี่ยเราจะให้ดูขั้นตอนการแจกรางวัลมันช่างยาก ผมว่าให้ไข่ ไข่กิจกรรมคนละฟอง ปั๊บ งอก็จะได้ไข่คนละฟองไปเลย ไปกดเปิดดิ กดเปิด เดี๋ยวบอกให้ทุกคนกดเปิด เปิดแบบนี้ครับ อย่างนี้พิมพ์อย่างนี้ พิมพ์สิโธ่ตายสิทำไมพวกนายไม่พิมพ์กันเนี่ยฮะ เออผมว่าผมแหลกแหลกมากเลยเป็นอะไรวะ ทำไมพวกนี้มันยืนเป็นระเบียบมาก เฮ้ยมันชักจะเกินไปแล้วนะ ยืนเป็นระเบียบอย่างเงี้ยหมายความว่าไงฮะไอ้กลวกแกมองหน้าฉันเหรอฮะ แกมองหน้าฉันเหรอ แกมองหน้าฉันเหรอ เฮ้ยทำไมมันมันค้างวะเนี่ยผมหลุดออกมาจากเซิร์ฟแน่เลย นั่นไงหลุดออกมาจากเซิร์ฟแล้ว ดู ดูทุกคนยืนค้างเนี่ยผมสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะตอนทุกคนค้างอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ shit โอ้แหลกขนาดนี้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอพับจอก่อน ไปดูอะไรสักอย่างข้างนอก มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้า โอ้ จอดำ โอเคต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะเดี๋ยวเกินสิบนาทีอีกลงคลิปไม่ได้แย่เลยโอเค ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย <laughs>